เขียนอัตราส่วน โต๊ะ1ตัวใช้เก้าอี้4ตัว เขียนเป็นอัตราส่วนได้อย่างไร แล้วก็มาเขียนว่า อัตราส่วนของโต๊ะต่อเก้าอี้ก็จะเป็น1ต่อ4นะคะ ก็คือโต๊ะกี่ตัวล่ะ โต๊ะ1ก็ใส่เลข1 เก้าอี้4ตัวก็ใส่เลข4 แค่นี้เอง เห็นไหมง่าย หรือเราจะเขียนอีกวิธีหนึ่งก็ได้ค่ะ หรือ อัตราส่วนเก้าอี้ต่อโต๊ะก็ได้ เก้าอี้กี่ตัวล่ะ เก้าอี้4 โต๊ะ1ก็เป็น4ต่อ1นี้ข้อแรก อันนั้นง่าย ครูเชื่อว่าอันนี้เรื่องนี้นักเรียนทำได้นะคะ ลองดูอันนี้สิ นักเรียนเรียน5วันหยุด2วัน ข้อนี้นักเรียนตอบได้ไหมอัตราส่วนวันเรียนกับวันหยุดเป็นเท่าไหร่คะ5ต่อ2ใช่ไหม และถ้าอัตราส่วนวันหยุดต่อวันเรียนล่ะ ก็จะเป็น2ต่อ5เห็นไหมง่ายไหมคะ ง่ายมากเลย ค่ารถประจำทางคนละ20บาทอ้าวทำยังไงล่ะทีนี้มีตัวเลขเดียวเอง ค่ารถประจำทางคนละ20บาท คนละหมายถึงกี่คนคะ1คนใช่ไหมงั้นเราก็จะได้ว่า อัตราส่วนคน ต่อค่ารถก็จะเป็น1ต่อ20หรืออัตราส่วนค่ารถต่อคนก็จะเป็น20ต่อ1นั่นเอง ได้แล้วไปทำแบบฝึกหัดกันดูนะคะ ในหน้า121เชื่อว่าทำได้แน่นอน ที่นักเรียนได้ทำแบบฝึกหัดแล้วนะคะ ทีนี้เรามาดูใบงานการเขียนอัตราส่วนที่เป็นรูปบ้านนะคะครูเชื่อว่าถ้านักเรียนได้ฟังคลิปนี้หรือได้เข้าเรียนแล้วนะคะ รับรองว่านักเรียนทำได้แน่นอนค่ะ นะ รับรองว่าใบงานชิ้นนี้นักเรียนได้เต็มแน่นอน โอเคนะคะ ลองฝึกทำดูนะ โอเค แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ